อืม Baby T-Rex นั้นน่ารัก ก็นะ ประมาณนั้นแหละ มันยากที่จะจินตนาการถึงคำว่า baby และ T-Rex ในประโยคเดียวกันสินะ ไม่เอานะ T-Rex ตัวใหญ่นิสัยไม่ดีก็ไม่ได้โผล่ออกมาจากเปลือกของมันโดยที่ตัวใหญ่ น่ากลัว และโตเต็มที่หรอกนะ ในช่วงเดือนแรกบนโลก Baby T เป็นเจ้าขนปุยขนาดเท่าไก่งวงน่ารัก มันเหมือนนกที่ดูแปลกๆออกมาจากไข่ขนาดใหญ่ อาหารไม่เพียงพอ สภาพแวดล้อมที่อันตราย ดาวเคราะห์น้อย Baby T ที่น่าสงสารนั้นทำอะไรไม่ได้และอ่อนแอ มีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นที่รอดไปถึงงานวันเกิดครั้งแรกของพวกมันได้ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเส้นขนของพวกมันช่วยให้อบอุ่นตอนที่พวกมันยังเล็กและเปราะบาง อีกทั้งยังช่วยอำพรางตัวและอยู่อย่างปลอดภัยด้วย Baby T ยังไม่มีฟันที่แหลมคมอันใหญ่ ดังนั้นพวกมันจึงเคี้ยวสัตว์เลื้อยคลานและแมลงที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นส่วนใหญ่ Baby T โตเร็วมาก โดยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ถึง สาม กิโลต่อวัน เฮ้ย ผมก็ทำแบบนั้นได้นะ ไม่ ไม่ใช่หรอก แค่รู้สึกแบบนั้นเฉยๆ ข้อเท็จจริงที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับพวกมันล่ะ เมื่อพวกมันยังเด็ก ขาหน้าของพวกมันดูปกติสุดๆ เมื่อเทียบกับร่างกายของพวกมัน พ่อแม่ของพวกมันมีชื่อเสียงมาก ทั้งลายบนเสื้อยืด นั่นน่าจะเป็นเสื้อยืดทีเร็กซ์สินะ อืม ทั้งภาพยนตร์และชุด costume ฮาโลวีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในความเห็นของผมน่ะนะ แต่ทีเร็กซ์ที่เรารู้จักและชื่นชอบไม่มีอยู่จริง อย่างแรกนั้นความเร็ว มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ในภาพยนตร์ คุณไม่มีทางหนีจากพวกมันได้ แม้จะไม่มีอะไรมาขวางทาง และคุณอยู่ในรถดีๆด้วย การคาดการณ์ก่อนหน้านี้คือ ทีเร็กซ์สามารถวิ่งได้ระหว่าง สิบหกถึงสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ประมาณ โห แต่การวิจัยเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นว่า พวกมันสามารถวิ่งได้สุดๆเพียงประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น หากมากกว่านั้นจะทำให้กระดูกขนาดใหญ่ของพวกมันแตก ดังนั้นผ่อนคลายเถอะ หลังจากผ่านการฝึกฝนมา สองสาม เดือน แม้แต่คนที่เอาแต่ทำตัวขี้เกียจก็สามารถหลีกหนีจากฟันที่แหลมคมของเจ้าพวกนี้ได้ และเพื่อนที่ดีของเราอย่างสเตโกซอรัสล่ะ มันมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสได้พบกับ Baby T ที่แสนน่ารักเหล่านี้ พวกมันปรากฏตัวขึ้นหลังจากนั้นอีกนาน ทุกคนจำไดโนเสาร์ตัวนี้ได้ มันเป็นตัวที่มีแผ่นตั้งๆที่ดูแล้วตลกบนหลัง ซึ่งบางครั้งมันก็สูงถึงหนึ่งเมตร คุณสามารถซ่อนอยู่ข้างหลังมันได้เลย นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้จริงๆว่าทำไมพวกมันถึงมีแผ่นพวกนี้ แต่พวกเขาคิดว่าสเตโกซอรัสสามารถควบคุมการไหลเวียนของเลือดผ่านพวกมันได้ เหมือนกับเทอร์โมสตัตกระดูกขนาดใหญ่ พวกเขายังเชื่อว่าไดโนเสาร์เหล่านี้สามารถใช้ระบบเดียวกันนี้ควบคุมสีผิวได้ ขึ้นอยู่กับว่าพวกมันอยากจะดูดีหรือดูน่ากลัว ฟังดูน่าประทับใจใช่ไหม อย่างน้อยก็มีบางอย่างที่น่าประทับใจนะ เพราะเจ้าตัวเล็กตัวนี้มีสมองที่หนักกว่าลูกเทนนิสเพียงเล็กน้อย และมีขนาดประมาณวอลนัท นั่นคือสมองของสุนัขในร่างฮิปโปไงล่ะ ทรูโอดอนเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ฉลาดที่สุด มันเก่งรอบด้าน เป็นนักล่าที่เก่งกาจ การมองเห็นแบบสามมิติ ตัวยาว สอง เมตร และสมองที่ไม่ยอมหยุดคิด ช่างเหลือเชื่อจริงๆ ซากของทรูโอดอนเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ตัวแรกที่ถูกค้นพบในอเมริกาเหนือ หนึ่งในสมาชิกไดโนเสาร์ที่แปลกประหลาดที่สุดคือซู เรียกมันว่าซูแล้วกัน หากคุณพบมัน คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังมองหนูไก่งวงตัวใหญ่ที่ร่างกายมีขนยาวเป็นพิเศษ มันอาจจะเป็นคุณยายที่หายสาบสูญไปนานของสล็อตสมัยใหม่ก็ได้ เพโกมัสแท็กเพื่อนคู่หูของมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เมื่อพูดถึงการได้รับคะแนนเรื่องของความแปลก มันดูเหมือนบางอย่างระหว่างเม่นกับนกแก้ว แต่อย่าไปพูดอย่างนั้นต่อหน้ามันนะ มันมีฟันแหลมคมสองสามซี่ที่สามารถลับคมซึ่งกันและกันได้ ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดและหนักที่สุดสายพันธุ์หนึ่งที่รู้จักกันคืออาร์เจนติโนซอรัส ไม่มีใครเคยพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์ของมัน แต่สัตว์ตัวนี้น่าจะหนักประมาณ หนึ่งร้อย ตัน และยาวประมาณ สี่สิบ เมตร เปรียบเทียบกับสัตว์ใหญ่ในปัจจุบันอย่างวาฬสีน้ำเงินก็มีความยาวแค่ สามสิบ เมตรเอง เมื่อมีคนพูดว่าไดโนเสาร์ คุณอาจจะนึกภาพสัตว์ร้ายที่ตัวใหญ่เท่าอาคาร โดยสามารถใช้ต้นไม้เป็นไม้จิ้มฟันได้เลย พวกมันบางตัวมีขนาดมหึมาจริง อย่างไดโนเสาร์คอยาวหางยาวพวกนั้น พวกมันยาวพอๆกับเครื่องบินเลยล่ะ แต่หลายๆตัวก็มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา ถึงขนาดที่บางตัวมีขนาดเท่านกพิราบเอง โครงกระดูกไดโนเสาร์ที่เล็กที่สุดที่พบคือ กิ้งก่าหนูตัวจิ๋ว ไดโนเสาร์บางตัวมีหางที่ยาวกว่า สิบสี่ เมตร ซึ่งช่วยให้พวกมันทรงตัวได้ง่ายขึ้นเวลาวิ่ง แต่พวกมันไม่ได้ลากหางไว้ตามพื้นหรอกนะ ไดโนเสาร์ค่อนข้างกระตือรือร้นและค่อนข้างเร็ว ดังนั้นพวกมันจึงยกหางไว้กลางอากาศเป็นส่วนใหญ่ และแม้ว่าดาวเคราะห์น้อยจอมดื้อจะกำจัดพวกมันส่วนใหญ่ไปแล้ว แต่ ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์จำนวนมากก็ยังคงอยู่ และแปรสภาพเป็นสัตว์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน เช่น นก ครั้งแรกที่ใครก็ตามมีความคิดที่จะเชื่อมโยงทั้งสองเข้าด้วยกัน คือหลังจากที่พวกเขาค้นพบนกดึกดำบรรพ์ในเยอรมนี ดีมาก ต่อมานักวิจัยได้จำแนกไดโนเสาร์ออกเป็นสองกลุ่ม ขึ้นอยู่กับว่าพวกมันมีสะโพกแบบไหน กลุ่มแรกนั้นค่อนข้างจะดูคุ้นเคย มันมีสะโพกเหมือนจิ้งจก กลุ่มที่สองมีสะโพกเหมือนนก และกลุ่มที่สามดูเหมือนชากิล่าโยกย้ายส่ายสะโพกในเพลง Hips Don't Lie ไงล่ะ ผมคิดขึ้นมาเองแหละ นอกจากนี้ สัตว์กินเนื้อโบราณจำนวนมากยังมีกระดูกที่เต็มไปด้วยอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่นกก็มีเช่นกัน นกอาจจะเป็นลูกหลานของไดโนเสาร์ แต่สัตว์บางชนิดก็อยู่ในยุคไดโนเสาร์มาก่อน เพียงแต่พวกมันเล่าให้ฟังไม่ได้ มีสัตว์มากมาย ทั้งงู ผึ้ง ฉลาม ปู กุ้งมังกร น่าอร่อยจัง จระเข้ แมลงสาบ แม้แต่เต่าทะเลสีเขียวก็ด้วย พวกมันก็ต่างเห็นไดโนเสาร์ตัวจริงกันมาหมดแล้ว น่าอิจฉาแฮะ ไดโนเสาร์กินเนื้อส่วนใหญ่เดินสองเท้า ด้วยวิธีนี้ พวกมันจะเร็วขึ้นและมีอิสระที่จะคว้าไดโนเสาร์ตัวอื่นมาเป็นขนมกิน ไดโนเสาร์กินพืชเดินสี่เท้าเพื่อที่จะสามารถแบกร่างที่หนักอึ้งได้ ไดโนเสาร์กินพืชตัวใหญ่บางตัวต้องการอาหารประมาณหนึ่งตันต่อวัน ลองนึกภาพสัตว์ตัวใหญ่มากที่ต้องกินผักขนาดเท่าบ้านทุกวันดูสิ ถึงกระนั้นการกินพุ่มไม้ขนาดใหญ่ในแต่ละวันก็ทำให้มันไม่ต้องไปหาหมอนะ แต่เอาจริงๆ มันจะเป็นแบบนั้นจริงหรอ <laughs> มีไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วประมาณเจ็ดร้อยสายพันธุ์ ฟังดูเยอะมาก แต่เราอาจยังค้นพบไม่ครบทุกสายพันธุ์ เมื่อห้าปีที่แล้ว พวกเขาค้นพบเกี่ยวกับไดโนเสาร์ชนิดใหม่ มันมีเขาที่แหลมคมอยู่เหนือดวงตาของมัน ซึ่งดูเหมือนตัวการ์ตูนในหนังสือการ์ตูนมาก พวกเขาตั้งชื่อมันว่า Hellboy ในยุค เก้าสิบ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลุมอุกกาบาตในคาบมหาสมุทรยูกาตันของเม็กซิโก คุณรู้เรื่องนี้ดี เมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีที่แล้ว ดาวตกขนาดเท่าภูเขาเอเวอเรสต์พุ่งชนโลกของเรา และทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยฝุ่น ก๊าซ และเศษซากที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางสภาพอากาศอย่างรุนแรง มันก่อให้เกิดคลื่นความร้อน และคลื่นระเบิดที่ลอยไปในชั้นบรรยากาศและบดบังดวงอาทิตย์บางส่วน Game over ขอบคุณที่มาเล่นนะไดโนเสาร์ ยุคของมนุษย์ไม่เคยก้าวข้ามยุคไดโนเสาร์ได้เลย ไดโนเสาร์หายไปกว่า หกสิบ ล้านปีก่อน แต่พวกมันมีอยู่บนโลกเป็นเวลา หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี มนุษย์ที่ดูทันสมัยนั้นมีอายุเพียง สองแสนห้าหมื่น ปี เหลืออีกเพียง ห้าสิบเก้า ล้านปีเท่านั้นทุกคน ไม่ใช่ว่าไดโนเสาร์ทุกตัวกำลังเที่ยวพักผ่อนอยู่ในเม็กซิโกตอนที่ดาวเคราะห์น้อยชนโลก แต่พวกมันอาศัยอยู่ทั่วโลกเลย บางตัวอาศัยอยู่ในทะเลทราย ในขณะที่ตัวอื่นอาศัยอยู่ใกล้พื้นที่แม่น้ำโบราณที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบและพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ พวกมันไม่เลือกมาก ดังนั้นพวกมันจึงอาศัยอยู่ทุกที่แม้แต่แอนตาร์กติกา แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ถูกหิมะปกคลุม ขั้วโลกทั้งสองนั้นมีป่าอยู่เต็มไปหมด คนส่วนใหญ่จินตนาการว่าไดโนเสาร์ทุกตัวมีสีเขียวอมเทาตามในภาพยนตร์ นอกจากนี้เรามักจะคิดว่าพวกมันเป็นกิ้งก่ายักษ์ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ค่อยรู้เรื่องสีผิวของไดโนเสาร์มากนัก แต่เมื่อเร็วๆนี้ นักวิจัยพบหลักฐานบางอย่างที่แสดงว่าไดโนเสาร์นั้นมีหลากสีเลยล่ะ พวกมันตัวเล็กๆตัวหนึ่งมีลายวงแหวนสีขาวและสีส้มที่หางของมันด้วย ไดโนเสาร์เป็นภาษากรีก แปลว่ากิ้งก่าที่น่ากลัว นักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลือดเย็น เช่น งู กิ้งก่า หรือสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ แต่ปรากฏว่าพวกเขาคิดผิด ก็อาจจะนะ หลักฐานบางอย่างบ่งชี้ว่าพวกมันเป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีอยู่วันหนึ่งในปี สองพันสิบสี่ นักวิทยาศาสตร์ประกาศว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่นั้นเป็นเมโซเทอร์ม ผสมนั่นนิด ผสมนี้หน่อย และปรากฏว่าพวกมันหลายตัวมีขนเหมือนเบบี้ที ซึ่งช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกาย อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้จากภาพยนตร์และคิดว่าเป็นจริง นั่นคือเสียงของไดโนเสาร์ ผู้ผลิตมักจะใช้เสียงสัตว์หลากหลายผสมเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้เสียงคำรามที่เหมือนจริง ทีเร็กซ์มักจะเป็นลูกผสมของจระเข้ เสือ และเสียงร้องของลูกช้าง และเสียงลมหายใจที่น่ากลัวของทีเร็กซ์ล่ะ มันเป็นเพียงเสียงอากาศที่พัดผ่านช่องลมของวาฬเท่านั้นแหละ